สวัสดีครับผม Vara Varavithya ครับ วันนี้นักศึกษาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ได้มาเที่ยวกันที่แก่งหินเพิงกันเป็นปีที่สองแล้วนะครับ เราก็ได้เริ่มให้ความรู้การล่องแก่ง
คำว่าแก่งนี้คือจากแก่งหินเพิงแก่งลูกเสือที่มัน
และเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยกันครับ
มันแยกออกจากกัน
ครับผมแยกออกจากกันนะครับ
มัน mutually exclusive กัน
หัวท้ายจะบอกให้แต่ละลำนะเขาจะบอกให้จับเชือกเวลาเรือลงแก่งนะครับเรือลงแก่งให้จับเชือกจับไม้พายแนวไว้กับเรือที่หินเพิงมีที่เดียวคือ ที่ลงมันจะลงอย่างนี้นะครับสูงกว่านี้ก็ประมาณ เกือบสองเมตรกว่านะครับ
ครับ
หน้าผาเขาเรียกหน้าผานะครับจะสูงกว่าจับ
อันนี้ก็เป็นหน้าแก่งที่บอกว่าสองเมตรนะครับ
เชือกให้เอ็นตัวพอประมาณนะครับเอ็นเข้าในเรือไว้นะครับให้ประสานกันอย่างนี้นะครับเวลาเรือลงแก่ง
นี่คือยกมือไหว้ไว้เหรอครับพี่หรือว่า
นะครับ เราว่ายไว้ก่อน
อ่า
เพราะเรือลงหน้าผานะครับ
คือยกมือนี่คือสวดมนต์
ครับส่วน
อ่า
ว่าจะรอดหรือไม่รอด
เราต้องลงครับ
พูดซะน่ากลัวผมไม่ไปแล้ว
อ่ะเราเราต้องลงครับ ใส่แล้วก็รัดให้แน่นทั้งสามสี่อัน อันนี้ก็ไปรัด
ผู้ชายไม่ต้องรัดก็ได้นะครับเดี๋ยวหมัน ดึงขึ้นเรือ
ใครว่ายน้ำไม่เป็นมั้งครับ
เป็นมันนี้นะครับ
โอ้ยสบาย
เป็นวันนี้นะครับ <laughs> เป็นวันนี้นะครับ
ไปร้านหนึ่งอะพี่
วันนี้ก็พายนะครับอย่างนี้นะครับ จับอย่างนี้ไว้นะครับ เวลาเรือมันอยู่ขวาพายคำว่าพายนี่ดึงพายไปข้างหน้าแล้วก็ดึงมาข้างหลังนะครับพาย ถ้าทวนนะครับทวนคือดึงพายมาข้างหน้าอย่างนี้ทวน นะครับจะให้เรือไปซ้ายไปขวานะครับ
อีกอีกอันหนึ่งที่สำคัญเวลาพายเนี่ยนะครับสมมติพี่ทวีพายคู่กับผมเนี่ยพายเนี่ยไอ้พายเนี่ยมันโดนกันนะอย่างนี้เนี่ยไม่ได้นะฮะเดี๋ยวหน้าก็แตก
อย่างอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะจับอย่างนี้ตลอดนะครับจับอย่างนี้ตลอดเลย
อย่างนี้ฮะเดี๋ยวชนกันนะฮะ เดี๋ยวไปชนหน้าเขาเมื่อคราวก่อนมันไปสาดน้ำกันแล้วมันเอาเนี่ยมากระแทกหน้าผมนะหลง
และ นะครับให้ดึงพายไว้
มีมีมีข้อ มีมีข้อคำนึงเชิงเชิงความปลอดภัยอะไรอีกบ้างครับ
คำหนึ่งเลยครับก็ปฏิบัติก็คือเชื่อฟังเจ้าหน้าที่หัวท้ายนะครับเขาจะบอกเวลาลงเรือแต่ละลำนะครับ มันก็ไม่มีอะไรก็คือจับเชือกเอ็นตัวอย่างเดียวนะครับบางทีบางช่วงนะเวลาสั่งเก็บพายเก็บพายนี่ยังใส่อยู่เลยนะครับ ยังใส่อยู่เลยนะ นะครับ ยังใส่อยู่เลยเก็บพายครับเก็บพายทีนี้
จากนั้นเริ่มแจกเสื้อชูชีพพร้อมทั้งหมวก แล้วก็เดินไปครับ เดินไปเกือบ สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับ เพื่อที่จะเริ่มล่องแก่งกัน ผ่านทาง ด่านของทางอุทยานแห่งชาติ แล้วก็เดินเรียงแถวกันไปเป็นระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ระหว่างทางเป็นป่าไผ่สวยงามมากครับ ต้นไผ่โค้งย้อยมาครอบคลุมรกครึ้มไปหมดนะครับ ทางเดินค่อนข้างจะสบายๆ ค่อนข้างเดินกันไปมีความสุขดีครับ ในที่สุดเราก็เดินกันมาถึงแก่งหินเพิงครับ น้ำวันนี้ก็เยอะมากครับ ความแรงอยู่ที่ระดับสี่ เด็กๆก็เริ่มจากการช่วยกันขยันขันแข็งครับ เป่าเรือยางกันครับ ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกัน
ไม่เหนื่อยยังไม่ทันพายเลย ฮะ
กว่าจะถึง
ไกลแล้วนี่จะพายไหวไหมครับเนี่ย
มาก ไม่พายค่ะอยู่ตรงกลาง
อ๋ออยู่ตรงกลางนะ แล้วเธอล่ะ สวัสดีว่ายน้ำเป็นป่ะเรา
ไม่เป็นค่ะ
อ๋อ
สู้ตาย
นะครับสู้ตายนะครับดูหน้าแต่ละคน เดินมายังไม่ทันเล่นเลยสนุกแล้ว
เด็กไฮโซจากกรุงเทพก็มาซ้อมพายกันให้อย่างขมีขมัน จากนั้นเราก็เริ่มลงเรือครับ แล้วก็ออกล่องแก่งกันไป วันนี้อากาศดีครับ ฟ้าใสพอสมควรหลังจากที่ฝนตกติดต่อกันมาหลายวัน วันนี้น้ำเยอะครับ เลยล่องแก่งด้วยความสนุกสนาน แพยางวิ่งชิวไปเลยครับ
นี่เดินออกมาแล้วเหรอ
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าแก่งหินเพิงนะครับ ที่ว่าน้ำแรงที่สุดเลยในช่วงของกิจกรรมอันนี้ ตรงนี้ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ก็จะเห็นแก่งหินเพิง ก็คือหินเพิงคือตรงนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับ นี่แหละครับ หินเพิงที่เป็นชื่อของแก่ง จากนั้นเราก็ล่อง แพกันมานะครับ จนกระทั่งจะเข้าถึงแก่งลูกเสืออันเป็นแก่งต่อไป ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของสไลเดอร์ครับ ก็จะล่องไปตามน้ำนะครับ น้ำเย็นสบายไหลชิวไปเลยครับ จากนั้นก็ถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพครับ
ค่อยๆนะครับค่อยๆอย่าโดดนะครับอย่าโดดนะระวังลื่น
มีนักศึกษาอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้ไปชมความงามของน้ำตกสาริกากันครับ นักศึกษาก็มีความสุขกันพอสมควรครับ อาจารย์ก็เสียเงินเยอะหน่อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ